กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ กฎแห่งกรรมของนายแดง
ณ วัดป่าบ้านนอกแห่งหนึ่ง พระพี่เลี้ยงก็บอกเณรน้อยว่า วันนี้จะมีพระใหม่มาบวชที่วัดของเรา ขอให้เณรทุกรูปอยู่ในความสงบห้ามส่งเสียงดังหรือหยอกล้อกันเด็ดขาด เมื่อถึงเวลาบ่าย ก็มีนาคมาทำพิธีอุปสมบทเป็นพระใหม่ที่วัด เมื่อทำพิธีอุปสมบทเสร็จแล้ว พระพี่เลี้ยงก็พาพระใหม่ไปดูกุฏิที่จะจำวัด เมื่อมาถึงกุฏิพระใหม่ก็ถามพระพี่เลี้ยงว่า หลวงพี่ หลวงพี่ รูปที่แขวนอยู่ในกุฏินี้เป็นรูปของใคร พระพี่เลี้ยงก็ตอบไปว่า อ๋อ ท่านนี้คือหลวงพ่อบุญมี เจ้าอาวาสองค์เก่า ท่านมรณภาพไปนานแล้วล่ะ หลังจากพระใหม่บวชมาได้2 คืน ก็ผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเข้าคืนที่3 ตกดึกก็ได้ยินเสียงโครมครามอยู่ข้างบนหลังคากุฏิ เสียงดังมาก หมาก็เห่าก็หอนโหยหวน พระใหม่ใจคอไม่ดี ก็เลยเดินลงมาจากกุฏิ เดินไปทางท้ายวัด จนเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นใหญ่มาก อยู่ดีๆ ท่านก็มีความรู้สึกอยากนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ต้นนี้ ท่านก็เริ่มนั่งสมาธิ เมื่อนั่งสมาธิได้สักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดว่า ท่าน ท่าน เป็นไงกุฏิที่ไปอยู่ พออยู่ได้ไหม พระใหม่ก็ตอบไปว่า อยู่ได้สบายเลยครับ แต่วันนี้รู้สึกแปลกๆ ได้ยินเสียงดังมาก เหมือนมีอะไรอยู่บนหลังคา ซึ่งผมก็กลัวเลยออกมาเดินเล่นข้างล่างครับ หลวงพ่อจึงตอบไปว่า เสียงดังที่รบกวนท่านตอนกลางคืน คือเสียงของเปรต เขามาขอส่วนบุญท่านนะ พระใหม่ได้ยินดังนั้นก็ตกใจแล้วถามต่อไปว่า จริงเหรอครับ หลวงพ่อ ที่นี่มีผีเปรตจริงๆเหรอครับ หลวงพ่อก็ตอบไปว่าจริงสิ พระใหม่ด้วยความสงสัยเลยถามต่อไปว่า หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับ แล้วหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่า สมัยที่นายแดงยังเป็นเด็ก พ่อกับแม่ของนายแดงมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ฐานะทางบ้านค่อนข้างจะยากจน หาเช้ากินค่ำ วันไหนที่ไม่มีคนมาจ้างงาน นายแดงก็ต้องออกไปขอข้าวของชาวบ้านในละแวกนั้นกิน
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อนายแดงอายุ9 ขวบ ก็ต้องมาเสียพ่อผู้เป็นเสาหลักของบ้านไป พ่อของนายแดงเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง แม่ของนายแดงจึงตัดสินใจส่งนายแดงไปอยู่กับหลวงพ่อบุญมี ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในตัวเมือง เมื่อนายแดงไปอยู่กับหลวงพ่อบุญมี ด้วยความที่ทางบ้านยากจนอดอดอยากอยาก นายแดงไม่เคยได้กินอาหารดีๆ ด้วยความที่เป็นเด็กยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ นายแดงก็ชอบแอบกินอาหารที่ชาวบ้านเอามาถวายเพลอยู่เป็นประจำ ชาวบ้านที่เห็นก็เตือน เฮ้ย ไอ้แดง เอ็งไปกินก่อนพระก่อนเจ้าแบบนั้นไม่ได้นะ มันบาป ตายไปตกนรกหมกไหม้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เป็นเปรตเฝ้าวัดนะเว้ย มัคคทายกร้องเตือน นายแดงก็สะดุ้งตกใจ รับคำครับครับ จะไม่ทำอีกแล้วครับ แต่วันถัดไป นายแดงก็แอบกินก่อนพระอยู่เหมือนเดิม จนชาวบ้านเลิกเตือน ปล่อยเลยตามเลยแล้วแต่เวรแต่กรรมของใครของมัน เมื่อเวลาผ่านไป นายแดงอายุเข้าสู่วัยรุ่น ก็ได้ไปรู้จักกับนายปุ๊ ซึ่งนายปุ๊มีนิสัยเป็นอันธพาล ติดคุกคดียาเสพติดและชิงทรัพย์ เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น วันหนึ่ง นายปุ๊ได้ยาบ้ามา ก็ชวนนายแดงไปเสพยาบ้า นายแดงก็ทดลองเสพยา เพราะไม่กล้าปฏิเสธ กลัวเพื่อนในกลุ่มไม่ยอมรับ ไม่นานนายแดงก็ติดยาเสพติด วันหนึ่ง นายแดงเกิดอยากเสพยาบ้าขึ้นมา แต่ไม่มีเงินซื้อ จึงได้ปรึกษากับนายปุ๊ว่าจะหาเงินมาซื้อยาบ้าเสพได้อย่างไรดี เมื่อนั่งคิดกันอยู่นาน นายปุ๊จึงเสนอขึ้นมาว่า เฮ้ย ไอ้แดง ข้ารู้ละ ว่าเราจะหาเงินมาจากไหน นายแดงจึงถามกลับไปว่า ทำไงวะไอ้ปุ๊ เราไปขโมยเงินวัดกันเถอะ ไอ้ปุ๊ตอบ นายแดงสะดุ้งตกใจในความคิดของนายปุ๊ แต่ด้วยความที่อยากเสพยาจึงตอบตกลงไป ทั้งสองคนจึงวางแผนงัดตู้ขโมยเงินบริจาควัด กลางดึกคืนนั้น นายแดงกับนายปุ๊ก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดี ใส่หมวกไอ้โม่งถุงมือเสร็จสรรพ แล้วทั้งสองก็ย่องเข้าวัด โดยนายปุ๊ได้วางแผนให้นายแดงเป็นคนงัดตู้บริจาค เพราะรู้จักบริเวณวัดเป็นอย่างดี ส่วนตนเองนั้นเป็นคนดูต้นทาง ขณะที่นายแดงกำลังงัดตู้บริจาคอยู่นั้น หมาในวัดมันเห็นคนมันก็เห่าก็หอนรับกันลั่นวัด เมื่อหลวงพ่อบุญมีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา จึงรีบลงไปดู ก็เห็นนายแดงกำลังงัดตู้บริจาคของวัด จึงตะโกนออกไปว่า
โยม โยม สิ่งที่โยมกำลังทำนั้นน่ะ มันไม่ดีนะ
แต่นายแดงก็หาได้หยุดไม่ ยังคงงัดตู้บริจาคต่อไป หลวงพ่อเห็นท่าไม่ดี จึงเดินเข้าไปยื้อยุดฉุดกระชากตู้บริจาคกับนายแดง นายแดงจึงผลักหลวงพ่อล้ม แล้วเอาตู้บริจาคทุ่มใส่หัวหลวงพ่อ หลวงพ่อหัวแตกเลือดอาบเต็มหน้า แล้วก็สลบไป นายแดงเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งหนีเข้าไปในความมืด พอฟ้าสางซึ่งเป็นเวลาที่พระลูกวัดตื่นเพื่อเตรียมตัวจะออกไปบิณฑบาต ก็มาเจอสภาพหลวงพ่อเลือดอาบเต็มหน้า นอนหมดสติอยู่ จึงรีบไปบอกชาวบ้านให้นำหลวงพ่อไปส่งโรงพยาบาลโดยด่วน แต่ด้วยเหตุที่หลวงพ่อท่านอายุมากแล้ว และเสียเลือดเป็นอย่างมาก ท่านทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงได้ถึงแก่มรณภาพไป เมื่อนายแดงทราบข่าวการมรณภาพของหลวงพ่อ ก็รู้สึกผิด เกิดความเกรงกลัวต่อบาป จึงตัดสินใจผูกคอตายใต้ต้นไทรที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นี่ไงล่ะ กรรมจากการฆ่าตัวตายและการทำร้ายหลวงพ่อจนถึงแก่มรณภาพ จึงส่งผลให้นายแดงไปเกิดเป็นเปรตอยู่เฝ้าวัดที่นี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เมื่อได้ยินเช่นนั้น พระใหม่ก็ขนลุกซู่ ขณะที่จะแยกย้ายกันกลับกุฏิ พระใหม่ก็บอกกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อท่านเล่าเรื่องได้สนุกดีนะครับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อชื่ออะไรครับ หลวงพ่อค่อยๆหันหลังกลับมาแล้วตอบไปว่า
ฉันชื่อหลวงพ่อบุญมี เป็นเจ้าอาวาสองค์เก่า ที่ถูกนายแดงฆ่าตายเมื่อ40กว่าปีก่อนไงล่ะ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ